สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาแจ้งทั้งข่าวร้ายและข่าวดีเลยนะครับ เริ่มที่ข่าวร้ายก่อนกันแล้วกัน มันฮวาเรื่อง endingmaker ตอนจบหรอ ฉันจะสร้างมันขึ้นมาเอง ซึ่งลงไปถึงตอนที่ 67 แล้ว แต่ดูเหมือนว่านักวาดการ์ตูนจะประสบปัญหาสุขภาพ ทำให้ไม่สามารถลงตอนต่อไปได้ จริงๆแล้วตอนที่ 67 ก็เป็นตอนที่นักเขียนลงไว้เมื่อช่วงกลางปี 67 นะครับ ผ่านมาครึ่งปีแล้วยังไม่ลงตอนใหม่เพิ่มเติม คงกำลังรักษาสุขภาพให้แข็งแรงอยู่ พวกเราก็มาช่วยกันอวยพร ให้นักเขียนกลับมามีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์เร็วๆกันนะครับ ส่วนข่าวดีก็คือ ช่องชามะนาวชาแนล จะไม่ได้หยุดพักไปไหน จะยังลงการ์ตูนสนุกๆต่อไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นมารอลุ้นกันนะครับว่า การ์ตูนที่จะพากย์เสียงเรื่องต่อไป จะเป็นเรื่องไหนกัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ